สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ
น้องเดินไปฝั่ง เป็นน้องอยู่หลัง มันก็ประมาณคาเลทได้กับประมาณ30 นาทีนี่แหละ
พี่น้องอยู่ใน
โอ้ยังอยู่รถอยู่
ขี่มาดีกว่ายัง
ไปคนเขาไม่เล่นอ้วน
พ่อเมื่อกี้โทรไปไม่รับสาย กำลังถอยเขาอยู่ วันนี้พ่อหน่องระยองตัวจริงมาแล้วนี่สวัสดีครับ
บ่าวเดินนี้สาวผู้ให้
เขาลำเขาขาดไหมเนี่ย เขาว่าเล่นน้ำอ่ะ
มาสองไหนเหรอมาจากไหน
สวัสดีจ้า ใครเอ่ยเนี่ย ใครเอ่ยเนี่ย ฮะ
กอง
ไว้ตำรวจ
สุวรรณ
บ่เคยเจอกันอยู่บ่
เตัวแรกตาอ่อน
เจออยู่บ่ ฮะ
ไปออดิชั่น
สวัสดีค่ะ
บ่
นวานครไปใช้นี่แหละที่บอกที่กระตุ้นว่า บัวโคลบที่ว่าเป็นเมืองทิพย์
แล้วอยู่บางซื่อสถานีรถไฟน่ะแต่มีตำรวจอีกผู้หนึ่งจำบ่ได้เพิ่นน่ะ
แต่คลิปนั้นเป็นเมื่อนในคนเมือง
<laughs> แม่นบ่
เปล่าอ่ะ
โอ้
จำได้อยู่ค่ะ
คลิปอื่นคลิปหน้ามากเลย ว่าไปสนใจไอ้ดอกมันก็มีขั้วบวกขั้วลบไม่มีขั้วลบมันว่าครบวงจรผมก็ว่าอ่อนว่าล่ะเดี๋ยวนี้ขึ้นทั่วเว่ไปแล้ว
<laughs> แม่ เออเอา
เราบอกตาหุ่นล่ะ
มีผู้ฮักก็มีผู้สั่ง เป็นเรื่องธรรมดา
สบายแล้วร้อยตัวแล้ว
ยังดอกพ่อ
ทั่วเว่แล้ว
ผู้เวแล้วเตี้ย ที่ท่าจังไดเนี่ย
อยู่เลิกงานวันนี้เลิก
นะ
นี่แล้วพ่อ ไปเฮ็ดงานพ่อจ้ะ
บ่
อืม
พ่อไม่ได้เฮ็ดได้พ่อเกษียณแล้ว
อืม
เพิ่งเกษียณได้2 เดือน
ปีแล้ว
เพิ่งเกษียณได้2
อยู่ไสบ้านอยู่ไส
ซื้อบ้านอยู่หลังโรงพัก
บ่มันคนทางใดร้อยเอ็ดเนาะ
ร้อยเอ็ด
โอ้ยบ้านเดียวกัน
สุวรรณภูมิ
โอ้
สุวรรณภูมิ
ชื่อสุวรรณพ่อม
อืม
สุวรรณภูมิเสรภูมิแต่ก่อนเป็นไปเกี่ยวเขา ติดสาวอยู่ข้างบ้านเขา
เว้ย
เรียนสมัยก่อนเรียนอยู่เทคนิคละเอียดเนาะ เสาร์อาทิตย์ว่ากลับไปสายพ่อแม่จ้าเสียไปสายเป็นผู้สาว
ครับผม โอ้
ไปตะล่อนตะล่อน เมื่อคืนว่าสิไปอยู่มันไกลโพดแก่งคอย
ครับ
ก็สิเป็นตาหนาวนำ
อยู่นี่ละใกล้
หนาวบ่ใครมักเท่าใด
อยู่ไสก่อนอยู่พักอยู่ที่เขตใดก่อน
ผมอยู่อันโรงพักคลองหลวงนะพักอยู่ข้างหลังซื้อบ้านอยู่หลัง
โอ้
เดี๋ยวหนูตามไป
โรงพักอะ
มา อันนี้นี่พ่อน้องรู้จักบ่รู้จักกันบ่ <laughs>
สุวรรณผู้กองสุวรรณ
อันนี้พ่อ
ผู้กองสวยแต่ดูไลฟ์สดดูอะไร
พ่อมานานยัง พ่อมานานหรือยัง วันนี้อยู่กับหนูจนถึงอันนี้เนี่ยพ่อเต้ยลาเลยนะ
อืมอืม
เที่ยงคืนค่ะ และพ่อโกหกหนูว่าพ่อไปนั่น
ก็เพิ่งมา
อ๋อบอกค่ะ
ก็เพิ่งมา
นึกว่าไปบักไก่บักอันท้าย ยังไม่ได้กลับเลยลองใช่ไหมคะและนี่ เห็นพี่หลิวยังพ่อ
ยังไม่ต้องกลับหรอกค่ะ งานเลิกค่อยกลับพ่อ
แล้วแต่ว่านไปไสต่อ
หนูขอไปรับมินทา
รามอินทรามีงานต่อบ่
มีงานนอกค่ะ
มีนัด มีนัด <laughs> มีนัด
ซอยเท่าไหร่รามอินทรา
ขอบคุณค่ะ
อยู่ช่วงไหน
ยาเยอรมัน
อ๋อ
ไปด้วยกันไหม
นะ
มันชวนกันอยู่ในของผู้ใดบ้าง
โอเคมีงานบ่
ก็อยากได้ที่หนูถามอ่ะ
บอกไม่ พ่อมีงาน
บ่บ่มีงานก็นี่เที่ยวอย่างเดียวเออ
ก็บ่เป็นงานไปกินของ
ไปเที่ยวทั่วไทย
เกษียณแล้วเราเกษียณแล้ว2 ปีเกษียณแล้ว
ไป เกษียณได้2 เดือน
2 เดือนป๊าด
เอาพ่อเขาไปนั่งเต้นหนูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวงานเริ่มจะบ่ทัน
เที่ยวอย่างเดียวของไหนบ่ต้องนี้ไป
รองเท้าเดี๋ยวลูกรองเท้า จะส่วนสูงตัว
นอนอยู่ไสคือสามารถแท้
10 กว่าโลค่ะ
เบ้ย
ว่าหาหม่องบ่ได้จักหม่องเลยมื้อคืน
เนี่ย
ก็ตีได้นอนหนูได้นอน 7 โมงอ่ะ
นี่มื้อเช้าว่าสิพากันจอดข้างทางเอา
เต็มเบิด
แม่นจะเต็มเบิดบ่มีหม่องว่างจักหม่อง
โอ้ยบ่ฮู้ให้ไปนอนบ้านอยู่คลองหลวงแล้วก็ค่อยกลับมา
จ้ะ
เดี๋ยวไปทางน้องก่อน
ล่าสุดแม่นพี่น้ำหวานบอกบ่มีหม่องอยู่โทรหากันบ่ได้รับ
ไปแม่ ไปค่ะพ่อพ่อคะ
บ่แล้วบ่
เอามาหนูถือช่วย
แต่มันแปลกนะพ่อมันเป็นหยังมันคือเต็มจ้ะ
นะ
เพราะว่ามันเพิ่งตีสี่ตีห้าเองเนี่ยค่ะเพิ่นบอกว่าเต็มเต็มทุกหม่อง
ญาติงาน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่ามันคือได้หมองกลาง แต่งหน้าดีแท้ เดินก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรอกเดินเร็วก็ไม่ได้ปกติก็เดินเร็วไม่ได้อยู่แล้ว
นะ
เออ
ไม่ตรง
3 เดือนเนี่ย
บอก
3 เดือนผมหักตอนสิงหาไงต้นเดือนสิงหา บ่ทางในพุ่นทางในพุ่น ทางใน โอ้ตึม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 แล้ว <laughs> ตึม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 แล้วเว้ย ได้เต้นข้างในได้บ่กี่เต้นครับเพราะว่าเนื้อที่บ่ค่อยนะ
แม่เขามีรถส่วนตัวด้วยนี่
เดี๋ยวแม่ทักส่งมือนี้
นี่เรียงกันนะ เออถ้าอย่างไทย
ครับครับ
ไฟยังไม่ปั่นไฟยังบ่ปั่น พอมันมาขนของมาซอยดูพ่อน้องครับ นี่ยังล่ะลมอีก ถือว่าได้มาเบิ่งเบื้องหลังพร้อม <laughs> เห็นแต่ในคลิปแม่นบ่
ไว้แตะกอน
หนูก็เห็นตัวจริงพ่อเด่น
ฮะ
แม่นบ่
หนูไม่เคยเห็นตัวจริง
เอาจำไม่ได้อยู่นวนคร
พ่อค่ะพ่อตอนนั้นพ่อไม่ได้เปิดเผยตัว
อืม เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ไปหาอยู่ข้างหลังน่ะ
น้องฮักแพงเนาะ
ตำรวจมาจับเนี่ยนะ
มาหาเอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ
ใส่เป็นเจ้า